จัดมาให้กับแฟนคลับร้าน HaThaiFishing นะคะ กับคัน KOMI เบสนะคะ 4.5 ต่อโคนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อ solid carbon นะ ได้มาแค่เบสเท่านั้นนะคะ ได้มาแค่10คันนะคะ จัดให้สำหรับสายที่อยากเล่นปลาชงปลาช่อน ตีกระสูบจิ๋วๆนะคะ แค่นี้เอง โอ้โห อย่างน่ารักนะคะ อย่างน่ารัก เวท 2-6 นะคะ เวทลาย 2-6 จะเป็นคันด้ามก๊อกต่อโคนนะคะ เป็นคันเบสเท่านั้นนะคะ สวยมากนะ นานๆจะได้มาทีนะคะ คันเบสนะ ส่วนใหญ่จะได้มาเป็นสปรินท์แล้วก็หมดล็อตนี้เจอกันอีกทีกลางปีหน้านะจ๊ะ ราคาโปรเดิมนะคะ 1,190 บาทนะคะ 1,190 บาท EMS ครั้งละ 100 บาท มาแค่10คันเท่านั้นนะคะ ขอคนที่พร้อมโอนนะคะ เพราะว่าหนูได้มาเท่านี้นะคะ ใครไม่พร้อมผ่านก่อนได้เลยนะคะ รอรอบหน้ากลางปีนะคะ เก็บตังรอได้เลยมาพร้อมซองคันอย่างดีนะคะ เก็บแล้วก็จะเหลือเท่านี้นะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็น solid carbon ไม่ใช่คันตันนะคะ ไม่ใช่คันตันได้ด้ามไม้ก๊อก แบบไม่ได้เคลือบนะคะ ดูคลาสสิกดีนะคะ ไกด์ก็จะเป็นไกด์อย่างดีนะคะ มาจนถึงป้ายอ่อนๆเพียวๆเหนียวๆเด้งๆนะคะ ตกอะไรได้บ้าง ตกปลานิลตกกระสูบตกปลาช่อน เล่นได้สบายใจนะคะ อย่าเอาไปตกปลาสวายนะคะ สงสารปลานะคะ ปลามันจะช้ำมากเลยนะคะ คันน่ะไม่หักหรอกพี่ ไม่หักหรอกเอาจริงแต่ว่าปลามันช้ำนะคะ สงสารเขา นี่จัดด่วนวันนี้นะคะ กับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะจ๊ะ มาแค่10คันเท่านั้นนะคะ แล้วก็มาแค่เบสเท่านั้นนะจ๊ะ 1190บวก EMS 100 บาท รับ2คัน3คันก็ได้นะคะ สั่งด่วนๆนะคะ เราจะได้ตัดยอดให้นะคะ ขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะจ๊ะ